รับจ้างถางหญ้า ค่าแรงเบาๆ ถูกๆ ถางเสร็จเก็บใส่รถเข็น ไปทิ้งให้เรียบร้อย เรามีรถเข็น มีจอบ มีเสียม มีอะหยังก็ เปิ้นฮ้องอะหยังก็ อันขอจางเนาะ กำเมืองเปิ้นฮ้องว่าขอจางนะเจ้า มีรถเข็น มีจอบ มีเสียม มีขอจาง ขอจางหรือว่ามือเสือเนาะ ที่มัน ถางแล้วเปิ้นก็ต้องนี้ รับรองว่าจะทำให้สะอาดเกลี้ยงเกลานะเจ้า หญ้าที่บ้านคุณจะไม่ดกดำเงางาม <laughs> โดยการถางล้วนๆเนาะ บางบ้านเปิ้นก็มีสุนัขหรือว่ามีหมา ไม่สามารถฉีดยาได้ จ้างทีมงานเรานะ เพราะว่าทีมงานเราตกงานมา 2 ปีแล้ว ตอนนี้ได้งานทำใหม่ ซื้ออุปกรณ์มามูลค่า เขาบกอันเต้าใด เขาบก 200 ป๋าย เสียมอัน 100 ป๋าย สลาด รถเข็น มือเสือ อันนี้สำหรับคนถางหญ้า คนหนุ่มไฟแรงนะเจ้า รับรองว่าการถางหญ้าของคุณที่บ้านคุณจะสะอาดเกลี้ยงเกลานะเจ้า และที่สำคัญเราถือศีล เราจะไม่ทำให้ไส้เดือนของคุณตายนะเจ้า และที่สำคัญอุปกรณ์เราครบ ค่าแรงบ่แพงเจ้า ค่าแรงคิดกันราคาเบาๆ คิดเป็นตารางเมตรนะเจ้า ตารางเมตรละ 120,000 บาทเท่านั้นนะเจ้า เพราะว่าการถางหญ้าแบบนี้บอกว่าเราจะใช้แรงงานคนล้วนๆนะเจ้า คนนี้คนหนุ่มไฟแรงบริการดี ยิ้มเก่งนะเจ้า แต่ว่าอู้บ่ค่อยฮู้เรื่องบ่ดายเนอะนะเจ้า คุณต้องสั่งเลยว่าถางหญ้า ถางหญ้าคิดเป็นตารางเมตรนะเจ้า เมตรละ 120,000 ข้าวบ่ต้องเลี้ยง เราจะดูแลตัวเอง ไม่ต้องห่วงชีวิตของเรา เพราะเรากินง่ายนะเจ้า ข้าวบ่ดายกับไส้อั่วสักสองสามคด เฮาก็อิ่มแล้วนะเจ้าเนาะ คนถางหญ้านะเจ้า ดู หนีไปเหมาะ นะ ถางเสร็จเก็บทีละต้นนะเจ้า เรามีทั้งมือเสือนะเจ้า ตี้ขุนะเจ้า แล้วเราก็จะเก็บไปใส่รถ แล้วก็เข็นไปทิ้งตามความต้องการของคุณ คุณจะทิ้งใกล้ทิ้งไกลก็แล้วแต่คุณนะเจ้า คนถางนี้เปิ้นบอกว่าราคาตารางเมตรละ 120,000 นี่ปกติถูกไปนะเจ้า เพราะว่าถางแล้วจะให้รวยเลย เพราะว่ามูลค่าของจอบนี่ก็ 240 บาทนะเจ้า มูลค่าของขอบกนะเจ้า กับรถเข็น รถเข็นคันนี้เราซื้อมา 300,000 กว่านะเจ้า รถเข็นคันนี้ซื้อมา 300,000 กว่า แล้วก็หญ้าของคุณไม่ต้องเสียดายนะเจ้า ให้ทีมงานฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นไปทำได้เลยเนาะนะเจ้า ทีมงานของเรา ทีมงานพลังหนุ่มนะเจ้า ตกงานมา 2 ปีครึ่งนะเจ้า เรื่องข้าวปลาอาหารบ่ต้องเลี้ยงเจ้า ขอเรื่องถางหญ้าอย่างเดียว เราถางให้คุณแบบสะอาดหมดจดนะเจ้า และที่สำคัญเราจะไม่ทำลายไส้เดือนของคุณแม้แต่ปลายก้อยนะเจ้า เพราะว่าเรากลัว <laughs> เฮากลัวไส้เดือนเจ้า เจ้าเนี่ย คนถางหญ้าพลังหนุ่มนะเจ้าเนาะ เจ้า ที่สำคัญนะ ที่สำคัญคนถางหญ้าคนนี้นะ บอกได้เลยว่าอู้บ่ฮู้เรื่องนิดหน่อยบ่เป็นหยังนะเจ้า แต่ว่าคุณพยายามสื่อสารกันแล้วกันนะเจ้า วันนี้ถึงเวลาทำงานแล้วจะไม่พูดมากนะเจ้า เพราะเราทำจริงนะเจ้า พูดน้อยต่อยหนักนะเจ้า ถางหญ้า รับถางหญ้าตารางเมตรละ 120,000 นะเจ้าเนาะ เจ้า ที่สำคัญเราจะไม่ลักจิกกุ่งของคุณด้วยนะเจ้าเนาะ เราถางหญ้าเราจะไม่ทำลายไส้เดือนของคุณ และที่สำคัญเราจะไม่ลักจิกกุ่งของคุณเด็ดขาดนะเจ้า มาแล้วเจ้า <laughs> น้องโอเด็ตเจ้า น้องโอเด็ต70 นะเจ้าเนาะ หั้นก็ถึงเวลาทำงานแล้วบ่ปากนะเจ้า คนคนนี้นะเจ้า จะไม่ปากเลย มีปากแต่จะไม่ปากนะเจ้า เพราะว่าขมีขมันทำมากเนอะ บ่ต้องห่วงนะเจ้า จ้างทีมงานเราได้เจ้า รถเข็นพร้อม ขอจางพร้อม เสียมพร้อม ขอบกพร้อมนะเจ้าเนาะ และคนพากย์ก็พร้อมแล้วตวยเจ้า